สวัสดีครับ มาครับเข้าสวนกับเจ้าเงาะนะครับผม อันนี้พี่ๆคนไหนรู้จักมั่งเอ่ย พี่คนไหนรู้จักมั่งครับ นี่ อันนี้คือมะเขือคืนนะครับผม เจ้าเงาะเก็บไปขายนะครับผม นี่ เยอะแล้วเดี๋ยวใส่ถุงไปขายพรุ่งนี้เช้าหัวรุ่งนะครับผม เราก็จะเก็บใส่ถุงไปขายนะครับ ดกนะครับผมแต่ละต้น อันนี้เขาเรียกมะเขือคืนพี่ๆคนไหนเคยทานมั่งครับผม แต่ขนมันจะคันนะครับพี่ๆเออขนมะเขือเนี่ยมันจะคันนะครับ เออ แต่ก็จะเหนียวมากนะครับผม โหนดกมากนะครับ มา จงเอาพาเข้าสวนนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บผักหมกันนะครับผม มานี่ได้เยอะแล้วนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยครับครับพาเข้าสวน เมื่อกี้ไปเก็บใบยะนางเพิ่งเสร็จนะครับเพราะว่า ต้องขายตลาดนัดหัวลุ่งนะครับผม พี่ๆคนไหนรู้จักมะเขือคืนมั่งเอ่ยนี่ ลมมันแรงนะครับต้นมะเขือก็เลยล้มหมดเลยนะครับผม